หน้าบ่สดได้มื้อนี้พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีกันคือเก่า ตอนนี้ก็ 8 โมง โอ้โจโจ อ่ะ ทุญา ทุญา สบายดีป้าลุง เอาว่าดู ช่องนี้ ไปยัง ยัง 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 นางหางว่าผู้ปะ สบายดีกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ พี่น้อง รู้สึกว่ากินข้าวหลายหลาย รู้สึกว่าตุ้ยขึ้นมาแล้วพี่น้อง มีน้ำมีนวลขึ้นมากว่าเก่าแน่น้อยหนึ่งพี่น้อง กินข้าวนะจนบ่อยากยา แล้วจังว่า อัน ทางเหง้านี่มันดำ ทางปลายนี่มันแดงมากแบบนี้เลยพี่น้อง ไปยังยัง กินยาแก้ปวดพี่น้อง ปวดแข้ง ปวดบี้แข้งหั้นเด้ เฮาปวดบี้แข้งนะ เฮากินยาแก้ปวดมาหลายมื้อเลย รู้สึกว่าป๊อโถ กินข้าวนะแซ่บ กินหยังกะยาพี่น้อง เห็นบอกกินแกงหน่อไม้วานนี่ก็ปกติเฮาก็บ่ได้กินหลายปานนั้นนี่ กิน กิน กินพี่น้อง เออ อันนี้เนาะว่าเขาจังตุ้ย ว่าเขากินแซ่บว่ะ คือว่าหันเอาโก้ย บ่ได้อยากข้าว กินหยังก็พอแต่แปะๆ เลียๆ ไปพี่น้อง ไป ไปใหญ่งัว ไปไสลูก ไปไส ย่างลงลุ่มพี่ ย่างลงลุ่มผู้ ย่าง ย่าง พี่ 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 พี่ไปผู้ใดผู้ทางหน้าผู้ไป ไปงัวอยู่ลุ่มผู้ไป หน้า มาพี่ ไปเด้อ ไปเด้อ มาเด้อ มาพี่ มาพี่ ยังว่า น้อย พี่งัวอยู่พี่ ไปงัวอยู่ลุ่มผู้ไป บ่อนเฮาทางเมื่อวานนี่พี่น้อง มันสิอยากให้อุ้มถ้าเบิ่งเด้อ อุ้ย มาดำก็เก่งอีหลี มาดำก็ย่าง คันแหละ หมด สิบ่ยอมย่าง ไปย่างย่าง เสะ เสะ ไล่ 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 ไปย่างย่าง ไล่มาดำ เสะ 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 ไปกับอีแม่หั่นนะ แม่นสิให้อุ้ม บ่ได้โสอีก ย่างเองอีก คันไปกับอีแม่นะ แล่นตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย อื้อ ไล่มันลูก ไล่มัน ยั่วนาง ยั่วนางไปเองพี่น้อง ไป ไปไล่มัน มาดำ ไปไล่มันนะ ไว้ ไว้ กอดเอิกใส่มันอีก โอ้ย เสือเอื้อยได้นี่นะ ฮอดส่งฮอดรุ่นน้องพี่น้อง ลงมาใหญ่งัวดุๆ ก่อนพี่น้อง ไล่มาดำ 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 มันเป็นหยังหยาเบิ่งแม่สิหายมันนี่ เบิ่งมันคือสูงเถอะเบิ่ง นี่มันเบิดบอดสูงแล้ว ไป มันนี่ไป ไปเลยมาดำ มันนี่ไป มันคัน มันถือขาเพิ่นมันคัน <laughs> เบิ่งหมาดำนี่ เบิ่ง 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 ห้วย เบิ่งหมาดำนี่ เบิ่ง <laughs> เบิ่งหมาสีชมพูนี่ เบิ่ง ไล่มัน ไล่มัน หมาดำน่ะ ไล่มัน เดี๋ยวแม่สิได้ย้ายอยู่งัวนี่ ไปปะ พัง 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 พังสิเว้านี่ พัง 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 พังสิบอกนี่ พัง มันตั้งแอบให้เฮาอันอุ้มพี่น้อง มันสักเขาโลด เฮาอุ้มมันก็หัวแหกๆ ถ้าให้ได้แม่มาย้ายงัวก่อนนี่ ป้า เป็ดไผมาฮอดพี้นี่นะ บ่ว่าติเป็ดเขาบ่ บรรยากาศพี่น้อง หลังฝนตก ถ้าหาแล้วแม่มาย้ายงัวนี่ ป้า หญ้าก็บักหลายหนึ่ง สูก็บ่พากันกินเนาะ สูก็ตั้งแต่พากันซึ่งอีหลีนี่ ป้า ดำ มึงก็กินในกว่าหญ้านี่นะ นอนจนตื่น โพด สูกะ งัวสองแม่นะ เอาลงมาบ่ได้พี่น้อง มันคาลูกมัน เอาลงมาได้แต่ซุมนี้แล้วก็ลูกมันนี่ กูก็ย้ายมึงมาใกล้ๆ นี่ได้ดำ หญ้าบักหลายหนึ่ง กิน พี่น้อง มันนั่งต่อ เบิ่ง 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 เบิ่งมันนั่งต่อ อีก ตั้งว่าโพด หาน้ำใส่ล้างมือก็บ่มี ไฮ่นากะ แย่แล้วเลยพี่น้อง เบิ่งมันดู มันคิดได้จังว่ามันอยากมานั่งในตอนี่ โอ้ย <laughs> มาย้ายงัวบ่นี่บ่ ฮะ โอ้ย ลอยเอ้ย แนมมาดู แนมมา ตอนะมันดำนะ แนมมาที่ น้อย แนมมา ยิ้ม ยิ้มงาม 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 พะแรกมันยังรีดนะ ยิ้มงาม งัวปะสิแบะจังใด แม่ไปล้างมือก่อน ได้ยังในมือน่ะ เบิ่งฮะ บ่แม่นแอะบ่นะ ลิบนะ ไปมึงอะ ป้า ทำไมไปนั่งในตออีก ก้นเปื้อนบ่นะ ไปคืนไป ไงแล้วพี่น้อง ข้าวยายก็งามเด้อพี่น้อง มันบ่ได้แดงคือข้าวเฮา ข้าวเฮาน่ะมันแดง แดงก็บ่แฮงข้าวอีแม่ ข้าวเฮาน่ะตายพร้อมบางบ่อนน่ะ ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น ไปขึ้น ขึ้น เฮ็ดแต่มันมานะ ไปย่างย่าง ผู้ทางพุ่นก็อะโมอะโมอะไรทางพุ่นก็ ไปย่างย่าง หญ้าในคันนานี่พี่น้อง บัดเกี่ยวข้าวออกนี่ โอ้ย ผูกลักเดียวก็อิ่มงัวนะ ไปย่างย่างไป เอ๊ะ กินหยังนะนะ โอ้ย เอ๊ะ ไปย่างขึ้นเมือ ไปมือแม่เอะนี่ ไปมือแม่เอะนี่ย่างขึ้นเมือ กอดเอิก กอดเอิก กอดเอิกย่าง ถึงเวลาไปเลี้ยงพุ้นแหล้ว จักยามใดแหละ ตามอารมณ์ ไป เอะ มือแม่เอะนี่ เอะ ขี้เดียดไปย่าง ไป ดินซุ่มแน่ แล้วก็ข้าวมันก็มีแฮงพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งงัวแม่ใหญ่ มันเป็นหยังมันคือสอด มันคือลอดไปลอดมาอยู่นะ ไปย่างย่างไปเมือเมือ ไป เออ บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังดอก ไปเมือเมือ น่ะพี่น้อง ข้าวยายน่ะมันเขียว เขียวได้ข้าวเรานะ มันซุ่มตลอด โอ้ย ทางอันนี้ออกกะแปน ไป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  ผูกเมื่อวานนี่เบิดเลย เบิ่งดูหญ้าจนเหียน เล็มเล็มคันหญ้าแบบนี้แหละ หญ้าแบบในลุ่มน่ะดก มันก็บ่อยากกิน พวกนี้บ่ฮู้สิย้ายไปไส ไปอยู่นี่จนถ้าไปเลี้ยง พวกมีลูกน้อยนี่ ไปไปไปย่าง ยาย ข้าวยายนี่ไฮ่นี่ก็งาม ไปไปไป เมือ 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 หึ เป็ด เออ เป็ดพาเข้าบ่ลูกบ่ ไปไป เมือ เมือไป บ่แม่นเป็ดเฮาบ่หรือเป็ดไผ มันไปตามป่าเขานี่ มันเสียใด ไฮ่นี่พี่น้อง ยายเลียบนี่เสียแต่ไฮ่เดียวนี่ ปีนี้ผัดบ่งาม ไป เด็ดหญ้าเด็ดยุงเพื่อสิฮอดเฮือน ไปก็เพื่อสิฮอด มาก็เพื่อสิฮอด ไปย่างย่างย่าง เอะเด้อ ไปเลี้ยงงัวกับอีแม่มันบ่ได้ยากให้อุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ย่างแล่น มันสิสอไปกับเรานะ ไปกับแม่แล้วบ่สอ ไปย่าง หาก็มีน้ำขัง เอ๊ะ สั่ง สั่งมันตีมันอยู่ต่ำๆ ไปเมือ จะได้มันก็นอนได้งัวน่ะ ฝากเบิ่งฝากชมให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กับบ่หลวงหลายมากมายพี่น้อง พาลูกไปย้ายงัวมาแล้ว แล้วก็ขึ้นมาเบิ่งสภาพเฮือนซานเราด้วย ก็อยู่กันแบบซี้แหละพี่น้อง แบบซี้แหละ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยเด้อ